จะบ่เอาบุญเขาจะบ่หานวันนี้แล้วคู่เขาเขาหาคู่ขาเขาใส่ตกอัพพิปองฟางวงอัพพิการได้ พรรษาแล้ววันนี้ก็รักษาจินหาภาวนาทุกเช้าค่ำเลยยำลงให้บ่ให้ใครบายยำลงหน้าบ่ให้ขบุงคือยืนล้นขี้โอนให้อยู่ดีคุมที่ดำน้ำที่ทองนักแข่งให้ล่าได้วันนี้หน้ากาให้เลิกว่าผู้ปีในพญาตัวผู้เจ้าเฮ้ยอยู่ดีมีแห่งอยู่ดีแห่งเจอกาปัญญากองเงินน้องหงกวางก็อยู่ดีอยู่ดีมีแห่งมาแสนปีมีแสนสูเงินไหลน่องทองไหลห้าวมันยืนมันยืน
มาเป็นมาเองกันเลยทุกข์ยาก อยู่ดีมีแห้งแล้วเลี้ยงหลานกันละคอยนี่
แล้วบัดนี้เรียนแล้วที่เขาออกมีเศร้าเศร้าที่หน้ามันเอากระตุกให้มาพามองเห็นที่คนที่เห็นแล้วกองมีของน้ำเตะกันตั้งแต่เตะ เฮ้ยตอนนี้ไปหน้าเขาลงมาเขามาหอยเขาน้อยไปเขามาเวน
เว้ยก็เด้
ได้เขาลงให้ตุกไปก็หอยก็น้อยตุกไปพอพันพญาลุงน้อยพญาน้อยบุกเขตทุกคนได้มานั่นให้มีเฮยอยู่ดีมีแห่งอยู่ในแห่งเจ๋งเฮอกาคุมที่ทำนำที่ทองมาแสนดีมีแสนชูมันยืนมันยืนมันยืน
สาธุ
มาตีคออีกแล้ว
มันวิมันถอยได้
สากสงบคุกเข้ามาคุกขาเข้ามาใส่ได้มีหินน้ำปองมีโคงน้ำที่ที่บ่มองคงบ่เศร้าเศร้าสีมาบ่เก่าตอนนี้ไปแห่งแห่งตอนนี้ปนา หาผสมภาษาและก็ถือเฮียนศีลห้าภาวนาทุกสาวขามแล้วให้อยู่ดีมีแห่งอยู่ในแห่งแสงหือกาปัญญาของยามลงหายใบไข่บายามลงหน้าใบไข่ปุ้ยสุขอยู่นนจริงโอนอยู่ดีสีเสลิมเทมจันสิมากรรมสีเสลิมเทมแก้วเนื้อมันนี่บ่นังบ่เกิดเป็นคนบ่นอนบ่เกิดเป็นสิ้นหัวใจวินบ่เป็นนกเป็นงูควายบ่ถูกกินยอดสร้างมาบ่ทอดกินแบบมิตรอ่อนซ้อนน้ำลุ่มสูงเจ้าอยู่ดีอยู่ดีมีแห่งมันเสร็จปีมีเสโสมันยืนมันยืนลำรวยเงินคำลำรวยสินลำรวยทาน